สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม วันนี้เรามาดูทีมงานส.เจริญพัฒนาครับ วันนี้จะได้ออกงานการวันแรกครับ กับเทรลเลอร์คันใหม่ของน้องสายันครับ เดี๋ยวเช้านี้ก็เช็ครถเกี่ยวแล้วเมื่อวานก็ได้รีวิวเทรลเลอร์ไปแล้วครับผมอ๋อสวัสดีลุง
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีน้องสายัน
ครับ
ครับ วันนี้วันนี้ไปทางไหนครับนี่
ไปที่เดิมเลย
ที่เดิม
ที่คลอง
คลอง อ๋อ
ทางโน้นหมดแล้ว
เนาะ
เกี่ยวหมดแล้ววันนั้น
เราจอดวันเดียวเนาะแม่เขาตีวงล้อมเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่งานเราด้วย
อ๋อ ไม่ใช่งานเราใช่ไหมวันนี้ลุงรวยเช็ค มีอะไรต้องเช็คกันไหมลุงนี่
ก็เช็คเกือบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะให้กระติดเครื่องถอยหลังรัดน็อตสเตอร์สักสองตัว
อ๋อ วันนี้พร้อมแล้วครับผม เดี๋ยวจะได้ขึ้นแท่นแล้วเทรลเลอร์คันใหม่เทรลเลอร์คันนี้สายันจัดมาหนึ่งแสนหกหมื่นบาทครับ เป็นเทรลเลอร์เพลาเดียวครับผม ขับเคลื่อนเพลาเดียว แต่ว่าเป็นสิบล้อใช้หัวของฮิโน่ซูโม่ เอฟ เอ็ม สองสองเจ็ดนะครับของเดิมน่าจะเป็นหัวยาวครับผม แต่ว่าเอาหัวใส่นะครับอ่าเครื่องยนต์ก็น่าจะเป็นของอ่า เจ โอ เจ็ด ซี นะครับ เจ โอ เจ็ด ซี ตัวนี้อ่าใช้ระบบพวงมาลัย power ด้วยนะ ปั่นปั่นกระบอก power ก็ดีครับผมดี ดีมาก พอใช้อยู่นะครับ ประมาณนี้เลย ส่วนคัสซีก็ อาจจะมีดามมีเชื่อมมีอะไรหน่อยนะครับ เอา
หน้าหลัง
จะตั้งลำแล้วบอก ขึ้นตรงนี้เลยเหรอ
ขึ้นเขาบอก
ไปขึ้นข้างหน้ากัน
อ๋อ
งั้นไอ้ไอ้ไม้ข้างหลังนั่นน่ะออกเลย ฟังเลย
เมื่อวานแค่เดินไฟหน้าไฟท้ายเฉย
โอ้เมื่อวานเดินไฟแล้วเหรอ
ครับกับไอ้สวิตช์สตาร์ท
อ๋อ เออ
แล้วไฟเลี้ยวยังไม่ทันมีเลย
ไฟ <laughs> เอาเดี๋ยว มีเวลาว่างค่อยเดินไฟเลี้ยว
ต้องซื้อรีเลย์มาครับ
อืมเอ๊ะสายันเดินไฟไปด้วยเหรอ
<laughs> เดินไปเลย
เนี่ย
เดินแป๊บเดียวเลย
โอ้เป็นช่างไดด้วย สายันไดนาโม
กันรถตัวเองหรือ
เดินได้แต่รถตัวเอง
เออ
เดินได้แต่รถเจ้าของ
เออ
เอารถเจ้าของ
แกอยู่ตรงนั้นอะตรงท้ายนะ
เอาเดี๋ยว มาดูว่าเทเลอร์
แกนะ
อ่าคุณปู่ของน้องสายัน ไปสตาร์ทเครื่องก่อน ต้องสตาร์ทกี่รอบเนี่ย
ครับ
ต้องสตาร์ทกี่รอบ
สองรอบ
สองรอบ
เพราะว่าสองรอบ
หรือมันต้องเผาหัวด้วยยัน
ไม่มีที่เผาหัวนะพี่
ไม่ถ้า
เผาหัวไม่ได้ต่อ
อืม เฮ้ยรอบเดียวเองเนาะ ตัดง่ายเนาะ รอบเดียวเอง นี่ขนาดสตาร์ทแต่เช้านะ ยังสตาร์ทง่ายอยู่ครับ ได้เวลา ออกงานแล้วครับผม เสียงเครื่องยังโอเคมากครับ <coughs> เอาเดี๋ยวเราจะได้ชม อ่า การขึ้นเทเลอร์วันแรกครั้งแรกของส.เจริญพัฒนาครับ
เกียร์มันใส่ง่ายอยู่เนี่ยแต่แกใส่ไม่ถูก
เออเดี๋ยวใส่ใส่ไปบ่อยๆก็ชินมือเราเองเนาะ
ผมหัดผมยังไม่เคยขับเลยใส่ง่ายอ่ะ
<laughs>
แล้วเกียร์เพิ่งทำใหม่นะเมื่อวานนะ
แหมนิ่มนวลครับนิ่มนวล นิ่มนวลมากครับ เดี๋ยวเรามาชมครับผม โอ้ แจ๋วแจ๋ว พอดีเลยครับ โอ้ สวยงามสวยงาม มามาเอก เออ เฮ้ยได้นะ <laughs> เอา โอเคครับผม
มามา
โอ้ขึ้นดีมากเลยครับผมพอดีเลย
ง่ายอยู่ครับ
ขึ้นง่ายมากนะ
ง่าย
เออขึ้นง่ายมากเลยอ่ะ
เอาละครับ
เอา
ขับสบายแต่ว่าประตูมันเปิดแค่นั้นเลย
เออ
ครับระบบอื่นมันสบายหมดเลย
โอ
คือ้นิ้ว
สายันบอกว่าขับง่ายมาก ขับง่ายขับสบายอยู่
ยกล้อไหม
ยกดิ
ยกล้อเหรอ
เรียบร้อยไปแล้ว
อ๋อรถแรกอะต้องยกล้อเลยเหรอ
เอายามาใส่นู่น
นี่แหละ
โอ้ดีมากเลยอ่ะ ทีนี้ก็สะดวกสบายแล้วครับผม
แล้วเล่นล็อกไอโซ่เลย
มีรถเป็นของตัวเองแล้วก็ไปไหนก็ได้ แจ๋ว
เอาไม่เอาขึ้นดิ
แล้วก็นี่นะ
อย่างนี้มันดันสั้นเกิน มันต้องดันอย่างนี้นี่
เออโอ้ใช้ระบบ อ่า
อัตโนมือ
อัตโนมือ <laughs> ไปเดี๋ยวเราจะตามไปครับผม
ครับเออ เอาไป
แหมสายันบอกขับเองครับ
เนียง
ใส่เกียร์ง่ายยัง
เกียร์ใส่ง่ายอย่างพี่
เออ
เพราะผมใส่ไม่ค่อยเป็น
ใช่ไม่ต้องคนรู้มือ
แกแกไม่ค่อยได้ขับ
เออฮะ ไปไปไป โอ้โห <laughs> เจ๋วมากครับ แรงเหลือๆครับผม อู้ คล่องมากครับ เอาคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ครับผมเดี๋ยวตามไปดูตอนช่วงลงเกี่ยวครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับผมขอบคุณมากครับ
ก็ดันลงนะ
เอาตอนนี้ก็มาถึงที่หมายแล้วครับผม รถเกี่ยวน้องสายัน
ใส่เกียร์ถอยไปแล้วด้วย อะไร เอามาแต่เกียร์น่ะใส่เกียร์ถอยไว้
ฮะ แล้ว เอาเลือกข้างนี้ไม่ลง
อ้าว ทางนู้นไม่เอาค่าข้ามลงเหรอ
ว่าอยู่สงสัยอยู่ก็เลยได้ถามเนี่ย
<laughs> ลืมลืมลืม
ก็สงสัยอยู่เนาะ
อืม
ก็เลยถามนะ
โยโซจะอะไรเงี้ยมันโยจอก
มันแหละสงสัยก็เลยถามนี่แหละแล้วลงไปพี่ก็ลงเข้าป่า
พอไม่รู้พอจะเห็นอยู่คนละข้างแล้วพอจะรู้แบบเองเห
อ่ะลงแล้วครับ รอบครอบมากเลยสายันเนี่ย อ้าว สวยงามสวยงาม แม่ได้เทเลอร์วันนี้สบายครับ สบายสบาย ดูเทเลอร์หน่อยคล่องดีนะลุงเนาะ คล่องดีเนาะ
ล่างครับ
เออ โอ้
เดี๋ยว เอ่อเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะเปลี่ยนหัว
อ๋อ
ผมไปหาซื้อผมเอาให้ให้มันดีแต่ว่าคันสี แล้วพวกไอ้กระบะนี่ที่เราบรรทุกได้
เออ ใช่
ก็อย่างอย่างอย่างคันสีเครื่องอย่างนี้โอเค
โอเคเลย
เราไม่ต้องไปเอาไอ้แววว่าหัวดีก็ราคาเป็น
ใช่โอ้มันอันนี้ราคาโอเคเลยเนาะ
ครับก็เครื่องมันก็ปกติแหละ
อืม
แต่ไอ้ปั๊มมันจะนั่นหน่อยมันจะไอ้มันต้องเอาถ้าเอาไปเช็ค
แต่เครื่องแรงดีนะเครื่องแรงดีเนาะ
เครื่องแรง
อืม
แต่มันปั๊ม ตอนสตาร์ทกับตอนแรกไหมมีควันขาว
อ๋อ เออ อ๋อ
นั่นละปั๊ม
แต่วันนี้สตาร์ทรอบเดียวนะติดเลยนะเนี่ย
นั่นละแต่เจ้าของเขาเจ้าของเขาไม่รู้
เออ
เขาก็เลยขาย
ไอ้ที่เขาขายเขาขายเพราะอะไร
เพราะเขาว่ามันสตาร์ท
ตัดยาก
ยาก
อ๋อแต่
นี่เรามามาจูนน้ำมันหน่อย
อ๋อ
เขาไม่รู้
เออ
อย่างนั้นละ
แต่นี่แหละ คนเป็นกับคนไม่เป็นก็ ว่ากันไปครับ เจ้าของก็อยากขาย อยากจะเปลี่ยนใหม่
รถนะแต่เราไปหาซื้อ ซื้อว่ามันซื้อว่าเราดูเลย ขายเบอร์อะไรมันตัวใหญ่หมด
ไอ้คันเก่าของลุงรวยนี่หกล้อใช่ไหม
หกล้อ
มัน
หัวหัวยาวมันในไอ้นั้นปั๊มมันก็หมดแรงแต่เครื่องไม่เป็นไรเครื่องดี
อ๋อ
แต่คันซีมันก็หักหมด
ตัวนั้นนะ
ครับ
เออก็ได้ตัวนี้เป็นสิบล้อเนาะ
ครับนั่นแหละก็เลยเราซื้อ
บายสะดวกสบายครับปลอดภัยด้วย ล้อ
รถใครมาอีกแล้วมันโลอีกันตรงนู้นแหละ แต่ไปดิมันไม่รู้นะมันไปถึงนู้นแล้วมันไม่จอดได้เข้ามาก่อนนะ
อืมรถนะ
เออเดิน นะ ก็เดินไปแล้วเขาจะไปไงนะ
เออ
ความจริงมันต้องจอดให้เขาเลี้ยวเข้านู้นก่อน
เดี๋ยวลุงรวยขยับเทเลอร์ก่อน เสียงนิ่มอยู่ครับ เอา คลิป รถเกี่ยวน้องยันลงเทรลเลอร์ครับน้องยันเดินไปนู่นแล้วครับผมเดินไป หน้างานแล้วนะครับ เอายังไงก็เดี๋ยวติดตามคลิปตอนต่อไปครับผม คลิปนี้คงต้องจบไว้เท่านี้ครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมครับขอบคุณมากครับ